สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ ในคลิปนี้นะคะจะสรุปแล้วนะคะ จะเป็นเลขที่จ๋าซื้อแล้วก็เป็นเลขคุณต้อมเนาะที่ เอฟ ซี นะคะหลายท่านเลย ก็ทักทายเข้ามาทั้งโทรนะคะ ทั้ง แอดไลน์มาสอบถามแล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่รับชมช่องของจ๋าตลอดมานะ วันนี้นะคะในวันนี้ขอให้ถูกสามตัวนะคะ ก็คือว่าเอาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณต้อมเจอดีนะคะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวเจอแน่นอนนะคะ วันนี้ถูกหวยสามตัวมาเจอแน่นอนอ่ะสำหรับนะคะแนวทางนะคะในวันนี้นะ อ่าจะเป็นเลขที่จ๋าซื้อซึ่งตอนนี้มันเป็นประเด็นว่า เลขอ่า ห้าเจ็ดเก้าเนี้ย มันอั้นก็คือซื้อไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ คุณต้อมจัดเลข ดังนะคะหนีเลขอั้นนะคะ จัดเลขเด็ดหนีเลขอั้นหนีเลขดังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเลขไหนบ้างสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่อยากได้มะขามหวาน เอาไปเป็นของฝากเอาไปไว้ทานเอาไปฝากคนเฒ่าคนแก่นะคะ เอาไว้กินกับข้าวเหนียวนะแอดไลน์นะคะแอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง หรือโทรมาได้เลยนะคะ สายตรงหาจ๋าได้เลย ก็จะมีมะขามสุกแกะเปลือกนะคะของสีทองหวานนะแล้วก็จะมีมะขามแบบมีเปลือกสีชมพูนะคะ แบบฝักหนึ่งร้อยห้าสิบแบบข้อนี่จะอมเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวนำเลยก็หนึ่งร้อยบาทนะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมีมะขามกวนนะคะมะขามกวนของจ๋าแซ่บมากแซ่บเวอร์ด้วยนะคะอ่าตรุษจีนนี้ไม่มีของไหว้นะคะ ก็ทักเข้ามาได้นะคะ มาดูแนวทางตัวเลขกันนะคะสำหรับเลขที่จ๋าซื้อแนวทางแรกเลยงวดวันที่สิบเจ็ดมกราเลขที่จ๋าซื้อจะมีห้าเจ็ดหกนะคะมีแปดสามสองอ่าแล้วก็เจ็ดสามสองนะคะอันนี้จะเป็นเลขที่จ๋าซื้อส่วนตัวล่างนะคะล่างจะมีสามสองสองสามนะคะแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอันนี้เป็นเลขของจ๋านะคะที่ซื้อ เอฟ ซี ชอบนะคะก็ซื้อตามได้นะอ่าไม่ว่ากันนะคะถูกผิดถูกไม่ว่ากันนะคะไม่มีใครรู้หรอกว่าหวยจะออกตัวไหนถ้ารู้นะรวยไปแล้วแหละนะคะแต่จ๋าซื้อพอได้ลุ้นนะคะซื้อพอได้แบบกรี๊ดกับเขานะ มาดูเลขคุณต้อมนะคะก็คือว่าคุณต้อมจะจัดหนีเลขอั้นที่ที่ลงไปให้ก่อนๆนั้นนะอั้นนะคะเลขคุณต้อมนะลงให้ก่อนเลขอั้นจะออกด้วยนะดันอั้นนะคะ มาดูนะคะจัดหนักเลขคุณต้อมจะเป็นชุดหนีเลขดังต้องจัดเลขนี้นะคะงวดวันที่สิบเจ็ดนะเลขที่ดังแล้วก็อั้นตอนนี้ก็คือห้าเจ็ดเก้า ห้าเก้าเจ็ดนะคะซึ่งคุณตั้มก็ลงให้ตั้งแต่ ห้าวันหลังหวยออกหรือเปล่านะคะที่จะลงคลิปให้นั่นแหละ คนที่ไม่ชอบนะคะ ไม่คนที่ไม่ชอบซื้อเลขอั้นน่ะอ่ะคนที่ไม่ชอบซื้อเลขอั้นนะก็หันกลับมาซื้อเลขนี้ดูนะคะจะเป็นเลขที่คุณต้อมเขาเอ่อลงให้นะ จะเป็นชุดหนีเลขอั้น นะมาดูชุดหนีเลขอั้นของคุณต้อมนะคะงวดนี้ฟันเลขวิ่งไปนะคะถ้าวิ่งได้ตังล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะบนวิ่งเจ็ดนะคุณต้อมนะคะฟันบนเจ็ดนะคะล่างนะคะวิ่งสามอ่าฟันวิ่งสามงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเลขวิ่งของคุณต้อมนะคะ อ่า โอเคนะคะแคปแล้วนะจดได้แล้วนะคะ อ่าสำหรับชุดสามตัวของคุณต้อมนะชุดหนีเลขดังนะคะหนีเลขอั้นอ่ะต้องจัดเลขนี้ของคุณต้อม ไอ เอฟ ซี อย่าลืมนะคะใครที่อยากได้มะขามหวานบอกไว้ก่อนนะคะตอนนี้หนาวมาก อาใส่เสื้อไหมพรมตลอดนะคะ อ่าหนีเลข อ่าใครที่อยากได้มะขามมาหลงอีกแล้ว โทรมานะคะโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองนะคะหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์นี้แหละนะคะ อ่าชุดสามตัวชุดบนของคุณต้อมนะคะมาดูอ่าถ้าหนีเลขดังนะคะห้าเจ็ดหกนะไม่อั้นนะคะห้าเจ็ดหกนะอันนี้นะคะจะเป็นชุดจัดหนักเพราะว่าเลขที่อั้นน่ะ จ๋าจะไม่ซื้ออยู่แล้วจ๋าจะซื้อเลขที่ไม่อั้นนะคะคืออั้นแล้วคุณจ่ายอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยก็ช่างนะไม่ซื้อเลยนะคะจะซื้อตัวอื่นอ่ะก็ห้าเจ็ดหกก็น่าลุ้นนะคะให้จัดหนักเลย ตัวนี้จะเป็นตัวฝากนะคะเจ็ดสามสองกลัวเลขล่างนะคะขึ้นบนด้วยนะคะซึ่งเลขล่างคุณต้อมฟันสามสองแล้วกลัวขึ้นมาบนนะคะก็ซื้อติดไว้ด้วยนะคะ ส่วนสองตัวล่างนะคะสองตัวล่างจะเป็นสามสองสองสามนะอันนี้จะเป็นเลขของคุณต้อมนะคะเน้นสามสองกันสองสามก็คือคู่โต๊ดคู่กลับนั่นแหละนะคะจะเป็นเลขของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราซึ่งในคลิปนี้เองนะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็มาสั่งซื้อมะขามนะคะก็อย่าลืมนะคะซื้อ สั่งกันเข้ามานะคะก็เอาไปไว้ทานนะคะตอนนี้จะมีแต่สีชมพูนะคะที่สุกแต่จะมีหมูปนไปนิดหน่อยนะคะเพราะว่าแต่ว่าส่วนมากจะสุกแล้วนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆนะคะสี่โมงเย็นวันนี้ขอให้ได้กรี๊ดกันทุกคนแต่ถ้าอย่างอย่างถ้าซื้อแบบเน้นๆเลยจริงๆอ่ะจะเป็นสามสองกับหนึ่งศูนย์นะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงนะคะสวัสดีค่ะ